สะเก็ดเงินเนี่ยทางด้านแผนไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคุณหมอเขาจะมีตัวยาที่เรียกว่ายาปรับน้ำเหลืองมันต้องมองที่องค์ของน้ำเหลืองและว่าน้ำเหลืองภายในร่างกายเรามีความผิดปกติดังนั้นคุณหมอเขาจึงจ่ายยาเกี่ยวกับการปรับน้ำเหลืองพอปรับน้ำเหลืองปุ๊บส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มกระทุ้งกลุ่มขับพิษนั่นเองนะคะดังนั้นคนไข้หลายคนเนี่ยจะได้ยินคำว่ากินยาสมุนไพรเข้าไปแล้วมีการกระทุ้งกินยาสมุนไพรเข้าไปแล้วมีการขับพิษออก ฟังดูน่ากลัวไหมคะซึ่งแต่ละคนอย่างที่บอกการรักษามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะซึ่งแต่ละที่การรักษาแตกต่างกันมันจะมีทั้ง1กระทุ้งก็ได้2หรือไม่กระทุ้งเป็นการปรับภูมิคุ้มกันภายในร่างกายก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละที่เลือกที่จะรักษาแบบไหนนั่นเองนะคะ ในกระบวนการรักษาของสะเก็ดเงินของคลินิกของหมอนั้นจะเป็นการรักษาแบบปรับสมดุลภายในร่างกายเราจะไปปรับที่ตัวภูมิคุ้มกันตัวเม็ดเลือดขาวตัวน้ำเหลืองภายในร่างกายให้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมีความปกติสามารถต่อสู้กับการอักเสบได้มากขึ้นหรือปรับให้น้ำเหลือง ทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะของคลินิกของหมอจะไม่ได้เป็นการเห่อขับกระทุ้งแต่อย่างใดนะคะแต่อย่างที่บอกแต่ละที่แตกต่างกันค่ะดังนั้นต้องการรักษาสมุนไพรให้ปรึกษาคุณหมอปัจจุบันโดยตรงนั่นเองค่ะ การรักษาของคลินิกหมอจะเน้นการปรับสมดุลภายในร่างกายเสริมภูมิคุ้มกันส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่มารักษากับหมอเนี่ยจะเป็นประมาณสัก 10-20 ปีอัพไม่มีใครเพิ่งเป็นพอ ประมาณสัก 30 ปีแล้วคนไข้มารักษาเนี่ย1ประวัติแน่นอนใช้ยาสเตียรอยด์มาเยอะ2ใช้ยาสมุนไพรมาก็เยอะกินยาสมุนไพรมาก็เยอะบางคนก็ยังไม่ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยการรักษาหมอต้องดูว่าประวัติการรักษาของคนไข้เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะถ้าคนไข้ใช้ยาสมุนไพรมา แล้วคนไข้ใช้มานานมากจนที่วันหนึ่งบางท่านเนี่ยกินแบบวันละ10 เม็ดถึง20 เม็ดก็มีดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกของการรักษาเนี่ยหมอจะยังไม่ได้ให้ยากินทันทีจะต้องดูว่าค่าตับค่าไตคนไข้เป็นยังไงดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของคนไข้เวลาเรากินอะไรก็ตามค่ะไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพรยาแผนปัจจุบันยาอาหารเสริมสมุนไพรอะไรต่างๆใช่ว่าการกินปริมาณมากๆจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัย ดังนั้นคนไข้จะต้องคำนึงว่าเวลาเราทานอะไรก็ตามถ้าเราทานเป็นปริมาณมากๆทานต่อเนื่องนานๆแน่นอนค่าตับค่าไตเราย่อมที่จะต้อง มีปัญหาหรือคนไข้จะต้องตรวจเช็คทุกครั้งถ้าเราทานยาปริมาณมากๆหรือทานยาต่อเนื่องมากกว่า6 เดือนหรือ1 ปีนั่นเองนะคะดังนั้นเวลาคนไข้ที่มารักษากับหมอเนี่ยถามว่าจำเป็นต้องกินยาอย่างเดียวไหมคนไข้หลายท่านไม่สามารถทานยาได้ก็มีเนื่องจากว่า1คนไข้มีโรคประจำตัวเป็นมะเร็งบ้าง2คนไข้มีโรคประจำตัวในส่วนของโรคตับบ้างอันดับที่3มีผลคนไข้บางท่านมีโรคไตร่วมด้วยดังนั้นพอคนไข้เป็นโรคผิวหนังโรคสะเก็ดเงินมารักษากับหมอแล้วสิ่งที่หมอจะให้คนไข้ไปก็คือเป็นกลุ่มยาภายนอกอย่างเดียวเป็นสมุนไพรภายนอกก็จะเป็นกลุ่มยาตัวขี้ผึ้งทาตัวน้ำมันตัวยาต้มอาบยาต้มดื่มทั้งหมดนี้เนี่ยหมอจะให้ยาภายนอกร่วมด้วยจะไม่จำเป็นต้องกินยาบางคน เป็นมานานมาก 30 ปี ไม่สามารถทานยาได้ เป็นมะเร็งใช้แค่ยาภายนอกอย่างเดียวเลย แผลก็แห้งลงลดการอักเสบลง เพราะว่าตัวยาสมุนไพรที่หมอปรุงให้คนไข้เป็นตำรับยาสมุนไพรที่ช่วยปรับภูมิคุ้มกัน และลดการอักเสบบริเวณผิวหนัง ข้อดีของสมุนไพรค่อนข้างเยอะ เนื่องจากสรรพคุณสารสกัดสำคัญ ทางสมุนไพรมีมากเลยทีเดียว ยาต้มอาบของหมอ1ตำรับ ประกอบด้วยยาสมุนไพรเกือบ 20 ชนิด ลดการอักเสบบริเวณผิวหนังใช้ราดบริเวณผิวทั้งตัวเลยนะคะ จะใช้ได้ดีในคนไข้ที่มีการอักเสบแดง